ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางรอบบ่ายของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคมาฝากค่ะ เริ่มกันที่ ฮานอยทีวี เด่นที่ สี่ และ ห้า ตัวเจาะ สี่สอง สี่หก สี่แปด ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ชุดสามตัว แปด ห้า สาม แปด สี่ สาม ห้างเสงบ่าย เด่นที่ สาม และ สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ชุดสามตัว ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ แปด ลาวสตาร์ เด่นที่ สี่ และ ห้า สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด กันเลขเบิ้ล แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ต้องขออภัยคลิปวิดีโอที่อาจจะสั่นไปหน่อยนะคะ พอดีแอดออกมาทำธุระข้างนอกค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ